นี่ก็จมยังให้เลขก่อน
บ่ถูกแล้ว เขาบอกเลขอยู่ แต่ว่าบ่ได้ซื้อ เขาบอกหวยอยู่นะคะแต่ว่าไม่ซื้อ
ระวังจิ๋มออกนะคะ
โคตรเหม็น น้องแต่ว่าน้องใส่ไข่ทุเรียนนะ เสียดายสูกูก็บ่ได้ใส่ใจเนาะมันบอกเมื่อคืนบอกตั้งสองรอบวันนี้ กูก็เพิ่งมาซื้อบาง เที่ยงนี่เนาะสู เสียดายเดี๋ยวสู ถ้าเสื้ออะไรอีง้อนี่ได้เลยเด้นี่
เออนี่ดิ
มันบอกแค่สามตรงเด้
งัว
บอกศูนย์ยังนี่ล่ะ02 03แล้วก็18แล้วก็อีหยังอีกแหละนั่นนึงมันบอกแค่สามตรงเด้ สู แบบซื้อน้ำมันมากูก็ได้เด้สู เชื่อละตามนี้ ทั้งสี่แหละอันเลขผู้อื่นบอกบ่ใส่ใจมันเนี่ยเอาของไปซื้อตัวอื่น
กดพัดลมมัน
มันก็จะได้เป็น ถ่ายรูปใหม่เลยนะไปถ่ายรูปใหม่ไปถ่ายบัตรประชาอะไรนะถ่ายเอกสารบัตรประชาชนใหม่ถ่ายเอกสารทุกอันละใหม่เบิดแต่ว่า บัตรประชาชนฉันมันเป็นอันใหม่ไง เข้าใจอยู่บ่อันเก่ากับมีอยู่แต่พศอะไรบุยหามึงแต่ มันต้องถ่าย
อ๋อคือทำบัตรประชาชนใหม่
ไม่บัตรประชาฉันเฮ็ดบัตรประชาชนใหม่ตั้งแต่ ได้ประมาณ
แต่
ถ้าไม่ฮอดปีดอกตอนฉันไปยุ่นช่วงโควิดยุ่นบัวขาวนะ
อืม
โควิดรอบแรกนะ
แต่วันนี้เอกสารที่มีมันเป็นเอกสารของงานเก่า เหรอ
เออที่กูถ่ายเอกสารเนี่ยมันเป็นบัตรประชาชนเก่า
อืม
แต่ว่าอันถ่ายใหม่ล่าสุดนี้ยังไม่ได้ถ่ายแบบเอกเป็นเอกสารสักทีเลยอย่างเงี้ยบัตรประชาชนใหม่อ่ะ แล้วก็จะไปถ่ายพวกบูธพวกอะไรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย พวกสำเนาเงี้ยแต่ว่าสำเนาฉันมันเป็นสำเนาคัดนะมันก็ได้อยู่เนาะ
อืม
เพราะว่าตอนนั้นฉันทำงานอยู่โรจนะไงมันต้องไปคัดเอาอยู่ที่อำเภอไง
ใบผ่านเกณฑ์ทหารอยู่ไส
ไม่มี
ของกูก็บ่มี
หายหมดแล้วหายแล้ว หายตั้งแต่กูถูกปล้น โดนปล้น
โอ้สู10 ปีแล้วเนาะสู
โดนปล้นแล้วก็ เขาก็เอากระเป๋าไปหมดเลยขออะไรเขาคืนก็ไม่ให้บัตรประชาชนอ่ะไม่ได้อะไรสักอย่างเลยคือเดินตัวเปล่ากลับบ้าน
น้องถือปล้นอาจจะไปขอเขาในเป็นบ้าป่ะพี่น้อง
อ๋อก็ได้ขึ้นเนาะ บอกว่าขอแค่บัตรประชาชนกับคีย์การ์ดห้องหน่อย ไม่ให้เอาไปหมดเลย ว่าจะเอาไปทำไมเนาะพวกนั้นเนาะไม่ได้สำคัญ
พี่น้องฟังมาได้ว่าย้ำโจรปล้นคอนมันขึ้น เอาเงินให้มันแต่ว่าขอ
ไปยืนขายโต
เออแต่ว่าขายโต
แต่ว่ากับศูนย์อยู่ศูนย์ในเรื่องเลขอยู่ตอนนี้ เขาบอกเลขถือเขาบอกเลขเลยพี่น้องเพื่อนมูบอกเลข18แต่ว่าบ่ซื้อเขามาถือ ตายแน่ เมื่อแต่ว่า500 600
ไม่เปิดหน่อย
หน่อยได้นี่หนู หน่อยแล้วดีแล้ว มันบ่มีตัวที่ซื้อเนาะ เป็นอิ่มๆสู
เอากูเก็บปลั๊กไฟมาจากโรงแรมบ่เหรอ
ฮะ
กูเก็บปลั๊กไฟมาจากโรงแรมบ่ล่ะ
ไฟเบอร์ไปแล้ว
มาปลั๊กไฟขอมานะแม่ ว่าสิแบบว่า พอแบบว่าแอปแบบว่า ถ่ายแบบว่ารีวิวพัทยาช่วงแบบว่าโควิดเป็นยังไงนู่นนี่นั่นแต่ว่า อย่างเลยว่าออกว่ากล้าไปใส่
อย่างเนาะพื้นที่สีแดงเนาะ
อืม เรือเต็มหาดอยู่
บ่ได้ออกบ่
อืมจอดอยู่
อยู่ฟังบ่
อยู่หาดอยู่ฟังอยู่
อ๋อ
น้ำมันลดได้ป่ะ เดี๋ยวลงไปก็ยังน้ำทะเลมันลดลงเนี่ย
เป็นยามมื้อคืนบ่
นี่มันกูไม่ได้ไปโดนก็ซื้อบอก
ตำบ่แซ่บเนาะ เนาะ
มันนัวอยู่บ่
ต้องมีความหวานความเปรี้ยวความหยังตรงเป็น
แปลกกับว่านัว
แนวคนไทยตำเนาะสูเนาะบ่คือคนลาว
ก็ยังน้ำผสมสีซื่อๆเนาะ เหมือนน้ำผสมสีน้ำตาล
เปรี้ยวๆเนาะ มันต้องตำปลามันต้องแบบว่า ครบรสเปรี้ยวหวานเค็มคือมีใส่ตรงนั้น
ก็เลยถึกจกตา <coughs> ติดป้ายบ้าน ไม่อย่างก็คือ50 บาทตำป่า50 บาท
ก็ว่ามัน50อีเป็ด70
เพราะตำยาละเท่าไหร่คะ70ค่ะนะ
ก็มันเขียนป้ายว่า50อะเนาะมันบ่ซั่นบ่ซั่นกูก็คงเอาตามมันปูปลาร้าธรรมดา
อืม
ตำปูปลาร้าธรรมดากูก็ย้าน50อยู่
50
เขียนว่า30อีห่าเอ้ย
มันบอก
อืม นี่อันร้านลาบอุดรเซเว่น60 บาทแซ่บว่าซั่น
ทำไมแป้งไม่ปรุงอ่ะ
นะ
แป้งไม่ปรุงเลย
ก็
แป๊บเดียวคือชุบแล้วทอด
ตำปลา60 บาทนี่มองร้านลาบอุดรนี่แซ่บว่าซั่นอีหนุ่ยใส่ไม่กิน ได้ลูกโหลด
เซเว่นจะใส่อยู่แยกฟังพูด
นี่เออมองเห็นมึงว่าสิตรงไปบ่
แยกฟ้าไปนะ อืม
ต้องเขาตรงไปอีกไงตรงไปก็เป็น โลตัสก่อนโลตัสแล้วก็ซีเจซีเจแล้วก็เซเว่น
ซีเจคือร้านอะไร
ก็เหมือน พวกอะไรนะพวกโลตัสพวกบิ๊กซีมินินี่แหละ ซีเจขายเหมือนกันเป็นพวก คือพวกโลตัสบิ๊กซีนั่นแหละ
จะไปใส่มือกับใส่เรากินมาแซ่บ
อร่อยมากโอ้ยกับ ไม่ได้อ่านพันนะ ตาเดียวเขาออกไปตลาดมาแรงเหรอ ไปซื้อของมันไก่อะไรอยู่
ชื่อน่ากินว่าไอ้ผัวบ่
เพราะว่ามันเขาปิด2 ทุ่มมาตลาดเนี้ย
อืม ใช่ฟอร์มมันก็แซ่บ นี่กูจะตำเองนะสุดเนาะ
เมื่อวานเดี๋ยวตัวตำ ของโคกมันกินอยู่หน้าห้อง สมอยากอะไรอีกอย่างว่า ตอนขามามันก็เจ้าจ้าเจ้าจ้าเจ้าจ้าฉันมีมา โอเคกันแขกขามาหา แขกขี่รถมาจอดบึมบัมบึมบัมบึมบัมขึ้นของไปของมัน
น้องเว่าพื้นเขาแล้วเว่าพื้นเขาแล้ว
โอ้โหแป้ง
สลายมันเสียบไหมเมื่อไหร่เว้ย
มันต้องแบบว่า งอกว่านี้เนาะ
เออแป้งเขาจะมาปรุงไหมเขาจะก็คือ กาวาให้เขามาจิ้มแล้วจิ้มซีฟู้ดไหม
อืม ไป มันชอบกินนะ มากินที่สุดเลย
ก็เลย
แต่ว่า บางที่อ่ะเขาจะทอดกรอบเลยนะ กัดแล้วกรอบเลยอันนี้ถือว่าไม่กรอบเท่าไหร่นะ
มันต้องแบบว่า ทอดป่าซื่อๆทอดป่าแล้วขึ้นมาชุบ ชุบมันจะลงไปทอดเนี่ย มันจะกรอบดีเนาะ
อืม เค้กขนมปังจะแบบกรอบเลยไหมเขากัดแล้วกรอบ คุณไฮเล็ก บอกไปใส่กับบ่ลืมหรอก ออกว่าสวยค่ะ หมดแห้ง 76มันสั่นแหละเพราะเรเดียอยู่ ก็บ่คิดว่ามันสิออกได้27น่ะมันเป็นเลขดังคือกัน
ดังมาได้ใส่
ดัง ดังไงเขาเลยอ่าน27แต่อย่างอีแม่บ่อ่านเด้ มันมาจะซื้อส่งมาอีก อันนี้อันเพิ่มพะนะอีเป็ดเลย แต่น้ำเจหญิงอันบ่อ่าน แล้วก็บ่ได้ซื้อแล้วสัว
บ้านเจ้ากับบ้านเจ้าสัวเลย
ใครว่าละสัว
ไม่เดินอ่างก็เที่ยวไปเลย
อืม
มันลงอ่างก็เที่ยวไปเลย
อ่านกัน บอกแล้วไม่เคยไปใส่ มันแต่ห้อง
บอกว่าให้ไปใส่บอก
มันผ่านไปไหมฝนมันตกมันนี้มันบ่ตกเลยเนี่ย มันก้อนสามรอบมันแต่แห้งๆดอกแห้งๆเลยทางมันขึ้นทางผมขึ้นแบบ นั่นมันติดทะเลเนาะ
ผัวให้ดูแลห้องใช่ไหม คือแบบว่าผัวไม่ทำงานผัวให้ดูแลห้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาแล้ว โอ้ยเลิศอุ้ยแต่ถ้าแบบว่าจะเสียบไม้ก็สิเลิศนะเสียงอะไร
อาจารย์เอียนบอก
ถ้าเสียบไม้มันต้องใส่แอปทายมันต้องเสียงข่าว เอาแล้ว คลิปนี้จะเอาลง YouTube ได้ไหมเนี่ยเพราะว่า เปิดเผยเรื่องมีผัว
ได้อยู่ลงไปเลย ช่วงนี้นิดนึง เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ช่วง4 โมงกว่าๆเนี่ยเริ่มแล้วเจอจ้าเจอจ้าลงอีก ห้องนี้งามงามสูงขาวงาม
มันเป็นเพราะอ่านมันเป็นห้างยางสองก็หล่อนอยู่ตลาดนี่หรอ
แต่ที่ผิวดีๆ
นี่อย่างนี้นี่อย่างนี้พ่อไปเอาออกไหม
ขาวเนียนขึ้น อืม ตัดออกเลย
นี่โบราณนะมึง
อืม
หลานหลานแล้วมึง
เนี่ยถึงตัวเลย อิ่มละ
อืมเอาแล้วพี่น้องคลิปนี้แบบนี้มันสิยาวพวก
อิ่มมาก
พ่อหายกินฮอด ถ้ากันหิวข่าวสิเด้
ไม่นอนเว้นเลยกลุ่มเนี่ย